สวัสดีครับ วันนี้ตรงกับวันที่ 15 นะครับ 15 พฤศจิกายน 2024 นะครับผม ก็ยังอยู่ในช่วง FIFA Day อยู่นะครับ ฟุตบอลทีมชาติต่างๆ นานา ลงทำการแข่งขันอุ่นเครื่องเอ่ยคัดเลือกฟุตบอลโลกเอ่ยทั้งโซนอเมริกาใต้และโซนเอเชียนะครับ หรือยุโรปก็เป็นเนชั่นคัพ นะครับ ก็ยังพักลีกกันอยู่ 2 อาทิตย์นะครับผม ก็ ฟุตบอลรายการชิงแชมป์แห่งชาติอาเซียน 2024 ก็จวนจะเข้ามาถึงนะครับ จะ kick off กันในระหว่างวันที่ 8 ถึง 5 มกราคม 2025 เลยครับ ก็มาอัปเดตกันอีกทีหนึ่งฟุตบอล ทีมชาติไทยเราจะไปเยือนติมอร์ในวัน ที่ 8 นะครับ วันที่ 8 ธันวาคม 2024 เวลา 20 นาฬิกาครับ ตรงตามเวลาในประเทศไทยนะครับ ไปเจอติมอร์ไม่ง่ายนะครับติมอร์เนี่ยเขาจะใช้นักเตะโอนสัญชาติจากบราซิลเอยอเมริกาใต้เอยซะส่วนมากอะไรประมาณนี้ครับ ลองดูนะครับผมก็ วันก่อนนี้ก็ ทีมชาติไทยเราก็ลงอุ่นเครื่องนะครับ ก็ นัดที่ 2นะครับ เราจะไปเยือน เราจะต้อนรับการมาเยือนของมาเลเซียเสือเหลืองนะครับนี่แหละครับ ชนะยากนะครับ ชนะเสือเหลืองยาก ก็ถือว่า แหมก็ถูกคู่แล้วเวลาลง พบกับมาเลเซียเมื่อไหร่เนี่ย แบบแหม อยากจะดีใจ <laughs> แต่สุดท้ายก็คือ ตั้งแต่จำความได้เนี่ย ชนะมาเลเซียยากครับ ชนะมาเลเซียยาก แต่ก็ชนะได้ครับติดตามรับชมไปพร้อมๆกันนะครับ ตรงกับวันเสาร์ที่ 14 ธันวาคม 2024 เวลา 20 นาฬิกานะครับ ที่ราชมังคลานะครับ แล้วก็วันอาทิตย์ที่ 17 นะครับ ใกล้ๆกันเลยนะครับ เราจะไปเยือนสิงคโปร์นะครับที่สนามแห่งชาติของสิงคโปร์นะครับ ตรงกับวันอังคารนะครับ วันที่ 17 เวลาก็ 19.30 นาฬิกาตามเวลา ในประเทศไทยนะครับ และสุดท้ายเราต้อนรับการมาเยือนของกัมพูชานะครับ วันศุกร์ที่ 20 ธันวาคม 2024 ตรงกับเวลา 20 นาฬิกานะครับ กัมพูชาก็โอนสัญชาติเหมือนกันนะครับ มีญี่ปุ่น มีนัก แอดจำได้แค่ญี่ปุ่นนะครับ ไม่แน่ใจมีเกาหลีใต้ด้วยหรือเปล่านะครับ แต่แอดมินจำได้ว่ามีญี่ปุ่นด้วยที่โอนสัญชาติมา ก็ประมาทไม่ได้ครับ ประมาทไม่ได้เลยทั้ง3นัดเนี่ย เรามีสิทธิ์เข้ารอบแบบสวยงามและตกรอบแบบไม่คาดฝันก็ได้ครับ ก็ ทำให้ดีที่สุดนะครับ แอดมินยังเชื่อว่า ในสไตล์การเล่นของ Japan Way ของโค้ชอิชิอิเนี่ยน่าจะผ่านได้ครับ น่าจะผ่านสบายๆ คือไม่ใช่ใช้นักเตะชุดใหญ่ครับ ก็U23 ปีนะครับที่ อิชิอิเลือกมาแล้วนะครับโค้ชเลือกมาแล้วก็ติดตามรับชมไปด้วยกันนะครับกลุ่ม A จะประกอบด้วยทีมชาติไทยมาเลเซียสิงคโปร์ติมอร์แล้วก็กัมพูชานะครับ มีทั้งหมด5ทีมนะครับแข่งกัน4นัด พบกันหมด กลุ่ม B ก็จะพบก็จะมีเวียดนามอินโดนีเซียพม่าฟิลิปปินส์แล้วก็สปป.ลาวนะครับก็พบกันหมดเช่นกันนะครับเอาที่1และที่2เข้ารอบ4ทีมสุดท้ายแล้วก็เป็นน็อกเอาท์กันเพื่อหาคู่ชิงชนะเลิศและชิงอันดับที่3ต่อไปนะครับติดตามรับชมรับเชียร์กันไปเรื่อยๆนะครับ ทัวร์นาเมนต์2024โอ้เยอะจริงๆครับเยอะจริงๆครับ ก็รอดูว่าจบทัวร์นาเมนต์นี้ก็จะเป็น U 20 ปีแล้วก็ U 17 ปีนะครับ ก็ผลการจับฉลากของ U 20 ปีก็โอ้โห แพ็คคู่กันมาเลยครับ เจ้าเอเชียเลยครับญี่ปุ่นและเกาหลีใต้ครับแหม ก็มาทีละหนึ่งก็ไม่ได้ว่าเราเป็นปกตินะถ้ามาทีละหนึ่งทีมเนี่ยไม่ได้ตกใจอะไรจะเกาหลีใต้หรือญี่ปุ่นก็ได้มาอย่างละหนึ่งนี่แพ็คคู่กันมาเป็นเลข11เข้ามาเลยอ่ะแล้วก็เดี๋ยวดูอีกคลิปหนึ่งก็แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับติดตามรับชมรับเชียร์ไปด้วยกันนะครับสำหรับทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ก็ขอให้ร่ำร่ำรวยๆมีความสุขเยอะๆแล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับสวัสดีครับ